เฮ้ยเองจะขโมยจักรยานข้าเลยไงไม่เคยเองจะขโมยจักรยานเลยไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่
เฮ้ยอยากได้คันนู้นนะอยากขับสีเขียวอะนี่มันขับเองอะ
โอ้
เนี่ยมันมาขับเองมันเป็นไรอะ
ไม่เอาสลับกัน
นี่ดูดิ มันมาขับเองอะ
มันไม่เห็นขับเองเลย
อ๋อก็พี่ขับแล้วมันขับเองอะ
เนี่ยมันไม่เห็นขับเลย
เองลงเองลงเองดูเองดูดู
I'm fine thank you
เนี่ยเห็นปะ
ก็เองกด W อะมันก็ไปดินะข้าก็
เดี๋ยว
ไปนอนนะพี่เจอกันพี่
ไป
ใช่เหรอกด W แล้วจักรยานมันขับเหรอ
เฮ้ย
ก็เนี่ยมันไม่ใช่ W หรือ
กด active
W มันไม่เหมือนกันเลย
เพิ่งรู้เลยอะเนี่ย
อืม
W มันเอาไว้ขับไปข้างหน้าเหรอ
อ่า
เฮ้ย
เฮ้ยจริงไหมเนี่ยความรู้ใหม่
อ่า เอลสูนี่วะ
เฮ้ย เวอร์แล้วถ้าอย่างพี่กดดีอะจะเป็นไงอะ เอ้ามันเป็นไง <laughs> ทำตามด้วย
ก็กด W ด้วยเนี่ย
เอาต้องกด W ด้วยเหรอ เนี่ยเหรอ
อืม
เอ้ามันวนอะ
ก็เพราะว่ากดดีไง
เอาแล้วต้องกดอะไรมันถึงจะไม่วนอะ มันต้องกดอะไรอะเอ้ามันวนไม่หยุดเลยเนี่ย มันต้องทำไง
ก็ต้องหยุดไงกด F กด F
กด F เหรอ เอากด F มันลงอะพี่อยากขี่จักรยานเนี่ย
ก็ลงไปดิ
เอ้า ทำไมเองพูดเงี้ย
อ่า
มันก็คงมีแค่ตัว
เอาทำไมเองพูดเงี้ย
ก็ลงไปดิ
เล่นได้แล้วเนาะ
ก็จักรยานมันขับเองแล้วก็ต้องลงไปดิทำไมอ่ะ
ไม่คือ ไม่คือพี่จะขับจักรยานไม่เป็นไงคือเองจะสอนพี่ไม่ได้เลยใช่ปะ
เอาเอลสูมาซูมแบบโค้งดูว่า
เราเป็นคนสุพรรณเป็น
คือเองบูลลี่เหรอคือเองบูลลี่คนสุพรรณเหรอ
แม่ง
ไม่ได้บูลลี่ แต่ว่าอยากพูดนะสำเนียงสุพรรณนะ
เออคือเองบูลลี่คนสุพรรณเหรอวะ
ไม่ได้บูลลี่คนสุพรรณ
แต่พี่ไม่ได้อยู่สุพรรณนะดิแต่เองบูลลี่คนสุพรรณนะเนี่ย
เขาไม่ได้บูลลี่เองอยู่ไหนน่ะ
ไม่บอกหรอกอย่าหลอกถาม
ทำไมสำเนียงเองเป็นคนสุพรรณจังเลยอ่ะ
กูเชื่อว่า
เองอยู่ไหนเองอยู่ไหนเองบอกข้ามาก่อนดิเดี๋ยวข้าบอก เนี่ยเองข้าทำไงวะ
ข้าอยู่สูงสุดเลย
ไอ้พวก
เฮ้ย
กินแค่ดูโลกก็รู้แล้ว
เหนือสุดแดนสนามอ่ะ
เฮ้ย จะบอกให้เองอยู่ดูไบอะ
เยี่ย
อะไรนะ
จริง
จะบอกให้เองอยู่ดูไบอะ
ไม่ใช่
อ้าว
อ่ะอันนี้กู
หรืออยู่นิวซีแลนด์
อันนี้กูไม่ใช่
แต่มันเหนือสุดแดนสยามหรือเปล่าอ่ะ
เหนือสุดแดนสยามเหรอ
อันนี้เล่นมา
เออเหนือสุดแดนสยาม
อันนี้เล่น
น่าจะเป็น
มาห้าเกมแล้วไอ้เหี้ยแพ้ตลอด
พม่าปะ
อยู่พม่า
ลางร้ายต่อไม้
เฮ้ยจริงปะเนี่ยเองพูดจริงหรือเปล่า
จริงข้าเป็นคนพม่า
ไหนไหนเองพูดภาษาพม่าให้ฟังหน่อยดิ
เขาพูดไม่เป็น
เอ้า
เอ๊ะมันก็พูดเหมือนคนไทยนี่แหละ
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อทำไมเมื่อกี้เองเนอะทำไมเมื่อกี้เองเนอะเองเนอะหรือเองคนสุพรรณหรือเปล่าเนี่ย
มีแค่
<laughs> ทำไมเองเนอะอะ
เหน่อไปไหนเขาไม่ได้เหน่อ
โอ้เองเนอะนะเมื่อกี้เนี้ยเองเนอะนะ
ข้าไม่ได้หนึ่ง
เองเนอร์ข้าได้ยิน เองเนอร์ชัดๆอะ
ใครพูดเหี้ยเดี๋ยวก่อน
แต่เองเป็นคนที่ไหนเองเป็นคนสุพรรณเลย
มาเองบอกก่อนดิเองคนที่ไหนข้าก็ไม่รู้เองคนที่ไหนไง
ชื่อว่าอะไรวะ
ข้าเป็นคนที่เหนือที่สุ
เสียง
คือที่ไหนล่ะเนี่ยที่สุดคือที่ไหนล่ะ
เองเป็นคนที่ไหน
ฮะ
เองเป็นคนที่ไหน
ข้าเป็นคนนคร
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
นครศรีธรรมราช
นครสวรรค์
นครสวรรค์นะ
โอ้ช่วยกูด้วย
ไม่ไม่เอะแล้วเองคนที่ไหนเองพูดเองคนที่ไหน
ข้าเป็นคนเชียง
เชียงกรุง
ราย
ไม่กูจะตาย
เฮ้ยสรุปมันยังไงเนี่ยข้าขับวนมานานแล้วเนี่ยเองไม่สอนข้าสักทีเนี่ย
ชื่อเหี้ยอะไรวะเพนเออเพน
เขาไม่สอนแล้วเขาไม่ว่างเดี๋ยวข้าจะไปแล้วเนี่ย
เองจะไปไหนวะ
ข้าจะไป
คุมด้านหน้า
ไม่คือเองจะเป็นพี่เลี้ยงข้าไม่ได้เลยใช่ไหมคือเองจะไปหาหนุ่มแล้วว่างั้น
ไม่ข้าไม่ได้จะไปหาหนูแต่ข้าจะไป
อ๋อคือเองจะไปหาหนุ่มแล้วคือเองจะทิ้งข้าแล้วไง
ข้าไม่ได้จะไปหาหนู
คือแบบคือจะสอนข้าไม่ได้เลยคือจะเป็นพี่เลี้ยงข้าไม่ได้คือข้าอยากมีเพื่อนบ้างไม่ได้ไงคือเนี่ยเห็นปะข้าขับวนอยู่คนเดียวคือข้าเศร้านะเว้ยเองรู้ปะ
ไม่ ไปเดี๋ยว กัน
คือข้าเศร้านะเว้ยเอาจริงๆอะ ไม่คือเองจะทิ้งข้าแล้วใช่ไหมคือจะไม่เอากันแล้วไง
เนี่ ยช่วยด้วยนี่พี่คนนี้เขาบอกเขาจะไปเป็นคนขี่
ไม่ผมไม่ได้พูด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 
สอนเอง
ไม่คือเอง
น้องบอกว่าน้องบอกว่าน้องอยากปั่นจักรยานกับพี่อีกนานๆ
ปัญญาอ่อน
จริง
ไม่
ถูกไหม
ถูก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 
เขาไม่ได้ <coughs> ไม่ตลก ห้ามตลก
ไอ้บีมไอ้โง่ มึงโดน
เฮ้ยเอ้าเองเตะข้าทำไมอะ
เดี๋ยวข้าขอลองขี่หน่อย
เอ็งเตะฆ่าเลยโดนฆ่าด้วยเลย
เอง
ให้ข้าขอลองขี่ก่อน
ไม่ข้าเพิ่งหัดขับเอ้ยข้าเพิ่งหัดเล่นคอมอ่ะคือเองจะไม่สอนอะไรข้าเลยใช่ปะ
ไอ้น้อง
คือเองแบบ ข้าเสียใจว่ะเอ้าเองโอ้ข้าเสียใจจริงอะเนี่ยข้าร้องไห้ว่ะ
เนี่ยเป็นโก
ไม่คือเองจะทิ้งข้าไปหาหนุ่มเออแล้วแต่ว่ะ
มันหมดแล้วจักรยานมันไม่มีแล้วเนี่ย
แล้วแต่ว่ะ
ข้าจะไปต่อยแล้ว
แล้วแต่ว่างอมว่ะ ก็คือเองจะทิ้งข้าแล้วไงคือไม่เอาข้าสักบาทอ่ะคือข้าเล่นอะไรไม่เป็นสักอย่างคือเองก็
เองเลข138ใช่ไหมเดี๋ยวข้าบำบับแบบลงมาโอเคป่ะ
ไม่เป็นไรไม่เต็มใจไม่เป็นไรครับเสียใจว่ะจริง
ไป ไอ้บีมไป
เดี๋ยวข้าจะไปต่อย ไอ้บอกข้าไปเนี่ย
มันต่อยต่อยคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวรอ
จะไปต่อยแล้วจะไปต่อย
ต่อยยังไงอ่ะ
ข้าจะไปมีเรื่อง
แบบอย่างเงี้ยเหรออย่างเงี้ย ต่อยอย่างเงี้ยมันสนุกเหรอ
ไม่ตลก
ตลกอะไรอ่ะใครตลก ไม่ได้จะอุ้มข้าไปไหน ข้าไม่เคยตลกนะเว้ยแต่ข้าเล่นไม่เป็นอ่ะข้าแบบเพิ่งหัดเล่นคอมเลยอ่ะ
เนี่ย
มันคืออะไรเมื่อกี้ข้าตกแมปด้วย
ตาที่ได้เล่น
ใช่ข้าพาเองตกแหละ
ตาที่กูได้เล่นตัวเนี้ย
อุ้ย เองทำได้ไงอ่ะก็อย่างนั้นยังไงอ่ะข้าต่อยไม่เป็นอ่ะ คือเองจะไม่สอนข้าเลยใช่ปะเนี่ย
เอ้ยข้าจะต่อยแล้ว